มาครับทุกท่านครับ วันนี้นะครับ พาทุกท่านเข้าไปดูวิธีการโคลนแอป วันนี้เราจะโคลน Messenger กันนะครับ คือแอดมินได้โคลนไว้แล้ว แต่ว่าจะพาเข้ามาดูว่าทำแบบไหนนะครับผม ไปเลยครับ ไปที่การตั้งค่าครับ นะครับ เลื่อนลงมานะครับ นะครับ การโคลนแอป ตัวโคลนแอป คลิกเลยครับ เห็นไหมครับ Messenger ตัวนี้คือผมทำการโคลนแล้วนะครับ แต่จะพาเข้าไปดูว่าทำยังไงนะครับ คลิกเลยครับ ปกตินะครับ ตรงนี้มันจะเลื่อนอยู่ทางมาทางซ้ายนะ ปุ่มนี้นะครับ จะเป็นสีทึบๆ ตอนนี้ผมเปิดมาทางขวาแล้วนะครับ ถ้าของทุกท่านถ้ายังไม่เปิดก็เปิดมาทางขวาได้เลย เมื่อแล้วก็มาคลิกด้านล่างนี้นะครับผมนะตรงที่คำว่าเปลี่ยนชื่อแอปที่โคลนใหม่ คลิกหนึ่งครั้งเขาก็จะให้พิมพ์ ผมก็พิมพ์ว่าพ่อฟ้าใสบ้านชายแดนนะครับ แล้วก็คลิกตกลงแค่นั้นเองนะครับผม ออกไปดูนะครับว่ามันโคลนแล้วมันจะอยู่ยังไงนะครับ อ่า มาเลยครับ นี่ครับ ถ้าถ้าเป็น Messenger ที่เป็น Messenger หลักของเรานะครับ มันจะอยู่ ผมจะให้ดูเนี่ย เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่า ผมไม่ได้เอาไว้ข้างกันนะครับ คือมันจะไม่ได้พิมพ์อะไรไว้ แต่ถ้าเป็นตัวโคลนนะครับ มันจะพิมพ์ไว้อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะพิมพ์ไว้ว่าพ่อฟ้าใสบ้านชายแดนนะครับ พร้อมกับแอป Facebook เหมือนกันนะครับ มันเชื่อมกันนะครับ ตัว Facebook กับ Messenger ของ Facebook ตัวนี้นะครับผม แต่เราต้องทำการโคลนทั้งสองนะครับ ถ้าเราไม่โคลนมันจะใช้ไม่ได้นะครับผม เราหลีกเลี่ยงในการสลับการใช้บัญชีใน Facebook หลักนะครับ เพื่อจะได้ไม่โดนปัญหาการสลับบัญชีบ่อยนะครับ อาจจะผิดผิดปกติของการเข้าใช้นะครับผม แค่นั้นเองนะครับ เข้าไปดูครับ เราโคลนแล้วเห็นไหมครับ ใช้ได้เลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะมีเพื่อนๆ มันจะต่างกับแชทตัวนั้นนะครับ ตัวนี้มันเป็น Facebook กับเป็น Messenger ของ Facebook อีกเฟซหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ทำได้เลยครับเพื่อนๆ ทำตามที่ผมแนะนำนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดี